สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านครับผมมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเจเซ็นทรัลคาร์ติวานนท์สี่สิบห้าจังหวัดนนทบุรีครับลูกค้าเรามีรถดีรถสวยราคาถูกให้ลูกค้าอยู่เสมอแล้วก็อยู่ตลอดไปนะครับผมผมไม่ได้ถ่ายคลิปมาหลายวันมากเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้ขอจัดยาวๆหลายๆคันนะสต็อกคลิปไว้ก่อนนะครับเพราะช่วงนี้ยุ่งจริงๆนะครับภารกิจข้างนอกเยอะแล้วก็บวกกับลูกค้ามาหาที่เต็นท์ค่อนข้างบ่อยนะครับผมซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองทุกรุ่นทุกชนิดครับลูกค้าเต็นท์ผมอยู่ติวานนท์สี่สิบห้านะครับจังหวัดนนทบุรีนะฮะถ้าลูกค้าเก่าที่ตามช่องผมอยู่นะตอนนี้สมาชิกนะฮะสี่หมื่นกว่าคนแล้วนะครับลูกค้าขอบคุณมากๆเลยนะกว่าจะขึ้นมาทีละยอดนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะครับเราทำด้วยหัวใจจริงๆแล้วก็เราทำด้วยประสบการณ์กับความสามารถที่เรามีเพราะว่าผมเป็นคนทำคลิปวิดีโอแบบบันทึกเทปครั้งเดียวจบผมไม่ตัดต่อคลิประหว่างทางและถ้าเกิดผมเห็นตำหนิตรงไหนผมแจ้งรายละเอียดตามความเป็นจริงทั้งหมดครับลูกค้านะฮะเดี๋ยววันนี้เอา BMW หนีไม่พ้นอีกแล้วกับ BMW X1 นะครับเป็นรถที่ยังน่าใช้งานอยู่และที่สำคัญครับราคามือสองลงเยอะมากครับลูกค้าตั้งแต่รถไฟฟ้าเข้ามานะลงจนถูกคิดว่าไม่ใช่รถยุโรปอะครับลงแบบถูกกระจายเลยแต่ยังน่าใช้งานอยู่และขับดีมากประหยัดน้ำมันด้วยครับเดี๋ยววันนี้ผมพาไปชมแบบละเอียดเลยครับลูกค้ากับ BMW X1 นะครับคันนี้เป็นตัว S-Drive หนึ่งจุดแปด นะครับผมต้องบอกเลยว่ารถแก้มหน้าแก้มข้างประตูทุกบานไฟหน้าไฟท้ายเดิมโรงงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะครับลูกค้าผมการันตีงานตัวถังโครงสร้างถ้าเกิดซื้อคันนี้ไปมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำผมรับซื้อคืนจ่ายเงินเต็มจำนวนนะครับลูกค้าคันนี้ผมการันตีให้นะฮะรถจริงสภาพยังสวยอยู่แล้วก็ยังพร้อมใช้งานนะครับที่สำคัญเหมือนที่ผมบอกราคามือสองลงเยอะมากผมขอเปิดราคาต้นคลิปเลยแล้วกันนะฮะสำหรับ BMW X1 ปี สองพันสิบสาม นะผมเอาแค่นี้พอนะครับลูกค้าผมเอาแค่นี้พอนะครับ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทยังจัดไฟแนนซ์ได้นะครับลูกค้าผมเชื่อว่ายอดได้สูงมากที่สำคัญต่างจังหวัดผมส่งให้ฟรีเหมือนเดิมไม่มีบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มเล่มทะเบียนผมบังคับโอนค่าใช้จ่ายคืออยู่ที่ผมทั้งหมดผมไม่เก็บกับลูกค้านะแล้วรถทุกคันนะครับเราไม่มีไปเสียวงเสียแวตนะฝนเริ่มตกขอไปเร็วนิดนึงนะฮะตำหนิมีบ้างอยู่แล้วถ้าลูกค้ามองใกล้ๆนะอาจจะเห็นจุดหินจุดแมลงเล็กๆน้อยๆครับไม่ต้องทำนะเดี๋ยวผมแต้มสีผมขัดยาให้นะฮะรถทุกคันผมสวิตให้หมดโลโก้ BMW ชุดกระจังหน้ารังผึ้งนะครับ เซ็นเซอร์ไฟตัดหมอกไฟหน้าเดิมโรงงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสภาพยังพร้อมใช้งานอยู่ตะเข็บแก้มข้างต่างๆยังเดิมโรงงานนะครับ รถคันนี้เพิ่งได้มาเลยนะได้มาเมื่อวานนี้เองนะฮะสภาพยังสวยนะฮะลูกค้าแม็กต่างๆคือเดิมโรงงานนะครับตำหนิมีบ้างมันมีน้อยลูกค้านอกนั้นโดยรวมคือถ้าลูกค้าเห็นในคลิปผมก็จะทราบเพราะว่ากล้องผมค่อนข้างชัดมากนะครับกล้องชัดจริงนะฮะตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับน่าจะพอไหวอยู่กับการถ่ายคลิปนะฮะน่าจะอยู่ประมาณสิบนาทีทุกคลิปผมให้ดูหมดนะฮะขอบยางประตูขอบประตูต่างๆนะฮะแผงรีดน้ำสภาพยังสวยแล้วผมยังไม่ได้ลงแว็กนะดูขอบกระจกชายบนต่างๆนะฮะสภาพยังดูดีนะครับและที่สำคัญนะครับโลโก้ S-Drive นะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วก็แก้ม layer ต่างๆนะครับ ยังคมสนิทเลยนะ สียังสวยนะครับ สียังบางเฉียบนะครับ เป็นสีเดิมโรงงานรถไม่เคยกลับสีนะลูกค้า สภาพยังดูดูสดสดสวยๆอยู่ แม็กเป็นแม็กเดิมตรงรุ่นนะครับ ยางสภาพยังดูดี ซุ้มล้อด้านในอยู่ครบทั้งหมด ไม่มีแตกฉีกขาดหรือหลุดหายนะครับ เนี่ยฝนลงเม็ดแล้วฮะ แต่ยังไหวอยู่นะ ยังไหวอยู่ เพราะว่าผมไม่ตัดคลิปนะ ผมถ่ายให้จบเลยนะฮะ กล้องน่าจะพอรอดอยู่นะ กล้องโดนน้ำพังเลยพังไปตัวแล้วนี่ตัวที่สองแล้วนะครับ นะครับ เส้นไล่ฝ้าหลังอยู่ครบทุกเส้นนะครับ ไฟท้ายจะเป็น Neon Daylight นะครับ สภาพยังโลโก้ เอ็กซ์ วัน อยู่ครบหมดนะครับ ไฟท้ายต่างๆ ไฟทับทิมหลังนะฮะ เซ็นเซอร์หลังอยู่ครบหมด ดูเส้นไล่ฝ้าเนี่ยฮะ คมทุกเส้นเลยนะฮะ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ เดิมสนิทเลยนะครับ แก้มหลัง คลิปล็อกนะครับ เดิมโรงงานสนิทนะครับ แผ่นพับขอบประตูนะฮะ เดิมโรงงานสนิทนะครับ นะขอบยางประตูสีด้านสวยหมดนะครับ ลูกค้า สีด้านสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวยหมดนะครับ ถือว่าไร้ตำหนินะฮะ ถือว่าไร้ตำหนินะครับ ภายนอกนี่ผมให้ไปเลย เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์บวกนะครับ คะแนนนะลูกค้า สภาพยังสมบูรณ์ คือผมจะบอกหมดนะลูกค้า ถ้าคันไหนเคยชนมาเปลี่ยนฝาท้ายเปลี่ยนไฟมาผมพูดหมดนะครับ คันไหนเปลี่ยนแก้มประตูมาอะไรเงี้ยฮะ เราผมผมไม่เคยเก็บนะ ลูกค้าสังเกตดูนะ ผมจะบอกหมดเลยนะครับ ผมจะบอกทุกคันนะฮะ คันไหนมายังไงอะไรยังไงประวัติเป็นยังไง เพราะส่วนใหญ่เราขายเป็นอาชีพ เต็นท์ดีๆก็มีเยอะนะลูกค้า เต็นท์ที่ทำอาชีพเหมือนผมนะอันนี้ผมกล้าการันตีเลยนะ เต็นท์ดีๆก็มีเยอะนะฮะที่เขาทำเป็นอาชีพหลักนะครับ เพราะว่าถ้าเต็นท์ไหนที่ทำเป็นอาชีพหลักอะฮะเขาจะมีความชำนาญแล้วก็จะมีความแม่นยำอยู่แล้วนะครับ ไมล์อยู่แสนสองกว่าๆนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยเดิมนะฮะชุดงานคอนโซลเดิม เบาะคอนโซล ช่องแอร์ต่างๆ สภาพยังดูดีนะครับ ภายในก็ถือว่ายังสะอาดอยู่นะครับ ข้างในเป็นสีครีมนะครับ เป็นสีครีม ส่วนน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้การล้างองล้างแอร์เนี่ยผมเคลียร์ให้หมดนะครับ ภายในก็ถือโดยรวมก็ยังโอเคอยู่นะครับ สภาพต่างๆ ก็ยังสวยอยู่ชุดเบาะชุดอะไรเงี้ยฮะ สภาพยังดูดีนะครับ ไม่ต้องทำเลยเลยซื้อไป เอาไปใช้เลยเดี๋ยวผมฟอกภายในขัดให้ใหม่ มันอาจจะมีรอยเปื้อนรอยอะไรบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกตินะฮะ เป็นเรื่องปกติของรถมือสอง เพราะว่าเราใช้งานทุกวันนะครับเนี่ยรอยเปื้อนเนี่ยฝุ่นเนี่ยยังเช็ดไม่หมดเลยเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมไล่เคลียร์ให้ใหม่นะครับ นอกนั้นก็ยังแผงประตูเดิมอยู่ ชุดงานแผงประตูงานหนังอะไรเงี้ย ก็สภาพก็ยังดูดีอยู่ ประตูไม่เคยแกะนะลูกค้าประตูเดิมหมดนะฮะ เบาะหลังก็สภาพยังสมบูรณ์อยู่นะฮะ ยังได้เดิมๆอยู่ครับลูกค้า ยังได้เดิมๆอยู่นะฮะ หนังยังดูดีนะ คือตัว บี เอ็ม เนี่ยข้างในเนี่ย แล้วแต่ลูกค้าชอบนะ บางท่านอาจจะชอบสีแดง บางท่านอาจจะไม่ชอบสีแดงดูมันจัดตาไปนะครับ ก็อาจจะดูเป็นสีครีม สีเทา สีอะไรประมาณนี้ฮะ ให้ดูสะอาดตานิดนึงนะครับ ชุดแผงประตูนะครับ น็อตประตูฝาท้ายยังเดิมนะฮะ แก้มท้ายนะฮะ แผ่นพับฝาท้ายเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนที่ผมบอกนะ ข้างในก็ค่อนข้างยังสะอาดนะครับ ข้างในค่อนข้างยังสะอาดนะครับ ก็เหลือแต่เช็ดทำความสะอาดพวกฝุ่นเม็ดหินอะไรเล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมซักทำความสะอาดให้นะครับ นอกนั้นพวกตะเข็บเดิมหมดนะฮะ ตะเข็บโรงงานนะครับ เดี๋ยวให้ดูประตูด้านหลังข้างซ้ายนะครับ ประตูนะครับก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับลูกค้าสภาพ สภาพดูดีเลยครับไม่ใช่สมบูรณ์นะสภาพดูดีเลย เป็นสภาพที่ยังพร้อมใช้งานอยู่นะครับ ขับสบายมากตัว X วัน เนี่ยเป็นรถคันที่ไม่ใหญ่นะครับลูกค้าแต่ก็ไม่ได้เล็กมากเกินไปนะการขึ้นลงลูกค้าสังเกตดูนะเบาะเขาจะไม่สูงเบาะเขาเนี่ยเท่าประมาณเลยหัวเข่ามานิดเดียวเองขึ้นลงง่ายนะครับผู้สูงอายุหรือว่าเด็กเนี่ยฮะค่อนข้างสะดวกเป็นรถที่อเนกประสงค์มากครับเป็นรถที่ใช้งานได้จริงครับลูกค้า ขึ้นลงรถขึ้นลงต่างๆนะครับสะดวกถ้าเป็นพวกกลุ่ม Fortuner หรือว่ารถที่เป็นกลุ่ม Pajero เนี่ยมันจะสูงครับขึ้นลงมันจะลำบากนิดนึงนะครับ ดมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะฮะ กลัวฝนตกครับ เครื่องค่อนข้างฟิตปั๋งเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเครื่องยนต์เครื่องนิ่งมากครับ ส่วนใหญ่รถได้มาทุกคันเครื่องเกียร์จะสมบูรณ์หมดนะครับแต่บางคันอาจจะมีบ้างนะครับผมมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเอามาล้างห้องเครื่องอะไรเงี้ยฮะผมให้ฟังเสียงเครื่องนะครับคันนี้ก็ล้างห้องเครื่องมาแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะสะอาดมากนะฮะ สะอาดจริงนะครับลูกค้า นะครับตะเข็บคานหน้าเดิมหมดนะฮะ เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่นะฮะตะเข็บเดิมนะฮะ ตะเข็บแก้มข้างพวกนี้ก็เดิมหมดนะครับห้องเครื่องสะอาดมากเดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องอีกรอบนะฮะ เครื่องแน่นตึงเลยครับ ซื้อไปก็ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรนะใช้งานได้เลยส่วนใหญ่ตัว X วัน น่ะจะเป็นรถที่ขับขับดีอยู่แล้วครับ เป็นรถที่ขับดีมากนะครับ ผมฝากช่องนิดนึงนะครับมากับเจครับลูกค้าฝากบ่อยมากเลยทุกคลิปเลยนะฮะฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับกดไลค์ให้ผมนิดนึงกดคอมเมนต์ก็ดีเป็นวาไรตี้ท่องเที่ยวครับลูกค้าเป็นงานคอนเทนต์สนุกสนานครับผมอยากให้ทุกคนมีความสุขคอนเซปต์ของช่องมากับเจใน YouTube นะครับลูกค้าเข้าที่ YouTube พิมพ์คำว่าค้นหามากับเจนะครับก็จะขึ้นคลิปผมมากดคลิกคลิปเลยแล้วก็กดคลิกกด Subscribe ให้หน่อยกดติดตามให้หน่อยนะครับกดไลค์ให้ด้วยเป็นเป็นวาไรตี้ท่องเที่ยวเน้นสนุกเน้นตลกเน้นฮาครับลูกค้าคอนเซปต์ก็คืออยากให้ทุกคนมีความสุขและความสนุกนะครับเดี๋ยววันนี้ลูกค้าอยากได้คลิปเพิ่มเติมตรงไหนของรถแต่ละคันหรือ X วัน คันนี้นะครับลูกค้าสามารถทักเข้ามาได้บอกมาได้นะครับหรือโทรเข้ามาส่วนตัวหรือโทรเข้ามาเบอร์ตามในช่อง YouTube ก็ได้นะครับขอบคุณมากนะครับลูกค้าขอบคุณครับ